เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานไฟพระฤกษ์จุดเทียนชัยในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ในโอกาสครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลสงฆ์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานไฟพระฤกษ์จุดเทียนชัยในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ในโอกาสครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลสงฆ์ ในการนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานจุดเทียนชัย เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยาราม พร้อมด้วยพระเกจิคณาจารย์จำนวน 9 รูป ร่วมอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกวัตถุมงคล โดยมีนายแพทย์ธงชัย กิรติ หัตถยากร อธิบดีกรมการแพทย์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมด้วยนายแพทย์อภิชัย ศิรกุลจิรา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ ผู้บริหารกรมการแพทย์ ผู้บริหารโรงพยาบาลสงฆ์ ข้าราชการเจ้าหน้าที่และสาธุชน ร่วมพิธีณวิหารโรงพยาบาลสงฆ์เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา